ป้าครับป้า ป้าเป็นอะไรมากไหมครับโอ้ย ค่อยๆลุกนะครับ เดี๋ยวผมพาป้าไปโรงพยาบาลนะครับ
รีบหน่อยนะคะพอดีว่าช่วงบ่ายฉันมีธุระส่วนตัวต่อนะคะ
บ่ายโมง
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมคะว่าฉันมีธุระต่อช่วงบ่าย นี่มันก็เลยเวลานัดมามากแล้ว ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าบริษัทของคุณน่ะทำงานแบบไม่รักษาเวลาแบบนี้เหรอคะ
เฮ้ย โถ่เว้ย อะไรกันวะเนี่ย นี่เรากำลังชวดเงิน5 ล้านเนี่ยเพราะช่วยคนแก่คนเดียวหรือวะเนี่ย อะไรกันวะ ทำความดีทำไมไม่ได้ดีวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมไพโรจน์พูดครับ
สวัสดีค่ะคุณไพโรจน์แก้มนะคะ
อ้าวคุณแก้ม มีอะไรหรือเปล่าครับ
แก้มจะโทรมาแจ้งเรื่องงานโฆษณาที่เราคุยกันไว้นะคะพอดีว่าทางแก้มได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะได้ข้อสรุปก็คือทางเราอนุมัติงบ5ล้านที่คุณไพโรจน์นำเสนอมานะคะ
โอ้ จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้คุณไพโรจน์สะดวกเข้ามาเซ็นสัญญาไหมคะ
ได้ครับได้ครับ สะดวกครับวันนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะครับ
ได้ค่ะยังไงรบกวนคุณไพโรจน์รีบนิดนึงนะคะพอดีว่าแก้มมีธุระต่อช่วงบ่ายนะคะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเฝ้าออฟฟิศหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปธุระข้างนอก อืม
โอ้ย แล้วจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย จำทางไปบ้านนางแก้มก็ไม่ได้ อ้าว แบตมือถือก็หมด โอ้ย แล้วจะติดต่อใครได้ล่ะเนี่ย คนก็ไม่มีเลยแถวเนี้ย อากาศก็ร้อน เหมือนฝนจะตก โอ้ย โอ้ย ลืมเอายาแก้หอบหืดมาซะด้วย แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย ลองโบกรถถามทางดูก็แล้วกัน โอ้มีรถมาพอดีเลย
เฮ้ย นั่นคนจะเป็นลม เฮ้ย เป็นไรเปล่าวะ ป้าครับป้า ป้าเป็นอะไรมากไหมครับโอ้ย ค่อยๆลุกนะครับ โอ้ยโอ้ย ช้าๆ เดี๋ยวผมพาป้าไปโรงพยาบาลนะครับ
รีบหน่อยนะคะพอดีว่าช่วงบ่ายฉันมีธุระส่วนตัวต่อนะคะ
บ่ายโมง น่าจะทัน ไปครับป้า เดี๋ยวผมพาป้าไปโรงพยาบาลนะ ค่อยๆเดินนะป้า นั่งนี่ก่อนป้า ดีขึ้นหรือยังครับป้า
ดีจ้ะ ขอบใจมากนะคุณ ถ้าไม่ได้คุณน่ะ ช่วยไว้ป้าคงตายแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ผมเองก็ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แบบนี้แหละครับ เออ นี่จะบ่ายโมงแล้ว
คุณมีธุระก็รีบไปเถอะ ไม่ต้องห่วงป้าหรอกป้าอยู่ได้
อ๋อ <laughs> เออแล้วนี่ป้าจะกลับบ้านยังไงล่ะครับเนี่ยให้ผมไปส่งไหม เห็นป้าบอกว่าแบตมือถือหมดก็ไม่รู้จะติดต่อคนที่บ้านยังไง
เมื่อกี้ป้าให้พยาบาลเขาชาร์จแบตมือถือให้ป้าแล้วแหละ
อืม
พอดีพยาบาลเขามีสายชาร์จรุ่นเดียวกับของป้า แล้วก็โทรให้ลูกสาวมารับแล้วแหละ
อ๋อครับ ถ้างั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ ขอบใจอีกครั้งหนึ่งนะ
โอเคครับโชคดีนะครับป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณมีเบอร์โทรติดต่อหรือนามบัตรอะไรไหม เผื่อลูกสาวฉันมา จะได้ตอบแทนคุณน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับป้าเพราะที่ผมช่วยป้าเนี่ยผมเองก็ไม่ต้องการอะไรตอบแทนหรอกนะครับ
คิดซะว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็แล้วกันนะ
ครับ ถ้างั้นก็ได้ครับ นี่ครับป้า ถ้างั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับป้า
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับสวัสดีครับ เออ ขอโทษนะครับ ผมชื่อไพโรจน์ครับ แล้วตอนนี้ผมมีนัดกับคุณแก้มไว้ครับ
อ๋อคุณไพโรจน์ คุณไพโรจน์มีนัดกับคุณแก้มตอนบ่ายโมงไม่ใช่เหรอคะ
เออ
นี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วคุณแก้มออกไปทำธุระข้างนอกแล้วอะค่ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมคะว่าฉันมีธุระต่อช่วงบ่าย นี่มันก็เลยเวลานัดมามากแล้ว ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าบริษัทของคุณน่ะทำงานแบบไม่รักษาเวลาแบบนี้เหรอคะ
คุณแก้มครับไงคุณแก้มช่วยฟังเหตุผลที่ผมมาเลทหน่อยได้ไหมครับ
ไม่อะค่ะฉันขอไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะคะเอาเป็นว่าสัญญาที่ฉันจะเซ็นวันเนี้ยฉันขอยกเลิกค่ะเพราะฉันรู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับการทำงานของบริษัทคุณสักเท่าไหร่
คุณแก้มครับคุณก็รู้นี่ครับว่าบริษัทผมตอนนี้กำลังขาดทุนอย่างมาก แล้วถ้าผมไม่ได้งานนี้จากคุณแก้มเนี่ย ผมคิดว่าบริษัทผมมันคงต้องถูกปิดตัวอย่างแน่นอน
มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของฉันนี่คะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก่อนดีกว่าค่ะ
เฮ้ย โถ่เว้ย อะไรกันวะเนี่ย นี่เรากำลังชวดเงิน5 ล้านเนี่ยเพราะช่วยคนแก่คนเดียวหรือวะเนี่ย อะไรกันวะ ทำความดีทำไมไม่ได้ดีวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยนี่ก็ขาดทุน นี่ก็ขาดทุน โอ้ยอะไรกันวันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วนี่ฉันจะรักษาบริษัทนี้ไว้ได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณไพโรจน์
เฮ้ย คุณแก้ม
ใช่ค่ะฉันเองค่ะ
แล้วนี่คุณแก้มมาเนี่ยมีธุระอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
ก็เรื่องสัญญาของเรายังไงล่ะคะคือวันนี้ฉันจะมาเซ็นสัญญากับบริษัทของคุณนะคะ
แต่คุณแก้มบอกว่า ยกเลิกเซ็นสัญญาเพราะไม่ประทับใจที่บริษัทผมทำงานไม่รักษาเวลาไงล่ะครับ
ฉันรู้แล้วนะคะว่าเหตุผลที่คุณมาเลทนัดฉันวันนั้นเป็นเพราะอะไร
คุณป้า
คุณป้าคะ โทรศัพท์ที่คุณป้าฝากชาร์จไว้เนาะเมื่อคืน พอดีลูกสาวคุณป้าโทรมาค่ะ
จ้ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่แม่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก
แล้วแม่ไปอยู่โรงพยาบาลได้ยังไงกันนะคะหนูงงไปหมดแล้วเนี่ย
แบตมือถือแม่หมดแล้วแม่ก็จำทางกลับบ้านลูกไม่ได้ แม่ตัดสินใจโบกรถเพื่อจะถามทาง แล้วแม่ก็เป็นลมไปซะก่อน ดีนะมีคนมาช่วยแม่
ใครอะคะแม่คนที่มาช่วยแม่เป็นใครคะ
ใครแม่ไม่รู้หรอกแต่เขาเป็นคนดีจริงๆ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่กล่าวหาบริษัทของคุณว่าไม่รักษาเวลานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะคะที่ช่วยพาแม่ของฉันไปส่งที่โรงพยาบาล
นี่แสดงว่า คุณป้า เป็นแม่ของคุณแก้มเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะคุณ ฉันขอขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่ช่วยฉันไว้
งั้นเรามาคุยเรื่องสัญญากันต่อเลยดีไหมคะ
ดีครับ